มันสิคือแตกหลายแท้ โอ้ อ่ะหัวใหญ่บ่พี่น้องเอ้ย เออเด้อ แตกอันยังอยู่เสีย เป็นหัวบ่นี่ ใช่ล่ะ ดินแตกซื่อๆ ว้าว อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศเบิดทุกหม่องทุกที วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิม เปิดภาพมาพอกันคลิปนี้ก็บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับพี่น้องป๊าดโตอากาศร้อนครับมื้อนี้ก็ได้ เมื่อไหร่ไข่ย่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปไสงานกับบ่ทันเฮ็ดครับพี่น้องผมอากาศร้อนแห้งเฮ็ดหยังบ่ได้ ก็เลย พอดีช่วงบ่ายๆค่ำๆครับพี่น้องผมผมมาหอดพอดีก็เลยจะมาขุดเมืองมันครับพี่น้องผมนี่ บ้านหมู่เจ้าเอิ้นมันหยังนี่ อ่าถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นมันแกวเนาะครับพี่น้องภาษากลางเอิ้นหยังก็ลืมชื่อแล้วล่ะ อ่ะมันหยังก็สร้างมันครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันว่าสิเป็นหัวบ่ครับพี่น้องผมนี่ สิขุดออกก็สิปลูกไม้ครับพี่น้อง แต่ว่าเห็นดินมันแตกๆครับพี่น้องผมสิเป็นหัวอยู่บ่จัก มาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันบาดนี้ ขุดเบิ่งก่อนเป็นตัวหัวบ่ แต่เก่ากันดินแตกๆเป็นหัวเลยครับพี่น้องมันอันนี้ โอ้เป็นอยู่ตลอด อืม เป็นอยู่ครับพี่น้องผมนี่ โอ้แต่หัวบ่ใหญ่ เนี่ย เนี่ยพี่น้อง หัวบ่ใหญ่ โอ้ดินแตกๆเป็นแต่หัวใหญ่ครับ อืมบ่เนี่ยเป็น นี่แต่หัวอ่อนปอดได้แปดมันบ่สมบูรณ์ปานใดเนี่ยพวกเนี่ย นะ ขุดออกปลูกใหม่ครับพี่น้อง เบิ่งก่อนมันสิได้หลายปานใดมื้อนี้ มาลุ้นนำกันครับพี่น้องสิได้หลายบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่หัวโอ้เป็นใจอันนั้นเลยครับพี่น้องผมนี่เบิ่งเนี่ย ใจสีชมพูเลยนี่ เสียบเป็นคนว่ามันน่ะนี่ถ้าเป็นใจแบบนี้ หายากเลยครับพี่น้องผมหาสับอยู่ใส่นอกกันเครื่องหนึง พูดให้เบิดกันนะโอ้ยบักเงาหนึงพุ่นน่ะ นี่เป็นใจสีชมพูครับพี่น้อง พันนี่หายากเลยเพิ่นว่า นี่บ่ ปลูกทิมๆไว้ครับพี่น้องผม ว่าช่วงหนาวๆบ่ได้มาขุดพี่น้องเลย โอ้ หลายอยู่เด้อนี่เด้อ นะแต่ว่าหัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เนี่ย หัวซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำนี่ก็เอา เพราะเอาไว้ร้นมันสิเสียครับพี่น้องมันน่ะนี่ นี่เอาเครือเพิ่นมาจะปลูกต่อ มันกันนะคือดินแตกๆหลายอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นหัวอยู่ตัวนี่ หัวบ่ใหญ่หัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือยาวๆเนาะเนาะ นี่ละ ของกินบ้านๆเฮาครับพี่น้อง ของว่าง อาหารว่าง โอ้ถ้าเป็นหน้าหนาวเนาะครับพี่น้อง ก่อไฟผิง หมกมันนะครับพี่น้องผม เผามันอ๋อตัวหัวนี่ใหญ่กว่านี่ ดินแตกมากยากโอ้ยหัวบ่ใหญ่พี่น้อง เป็นแต่หัวใหญ่ครับแต่บ่ใหญ่มึงเนี่ย เอา ว่าเอาไว้โดนบ่ได้ครับพี่น้องเพิ่นถ้าเอาไว้โดนเพิ่นสิเพิ่นสิเป็นอันนั้นเป็นอิหยังดอกเพิ่นเอิ้นอิหยังดอก มันสิเป็นแมงๆครับพี่น้องผมมันสิเป็นแมงเป็นอันนั้น มันสิเสียเลยได้มันอันนี้ถ้ามันแก่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องรีบขุดออกครับพี่น้อง ถ้าเป็นเป็นหัวต้องรีบขุดออกเลย เพิ่นเอิ้นอิหยังดอกจำบ่ได้แล้วล่ะมันสิเป็นอันเป็นแมงๆครับพี่น้องผมบ่ใจสีชมพูครับพี่น้อง ว่า มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องเทหลายเป็นได มาลุ้นมาลุ้นด้วยกัน ปุ่นทั้งปุ่นอีกอันหนึงครับพี่น้องทั้งปุ่น อีก ทั้งปุ่นก็เห็นดินแตกๆอยู่พี่น้องเลย โอ้ยอันนี้หน่อย พอเอาดอกอันนี้ไว้เพิ่นเป็นอัน ไปปลูก อันนี้หน่อยอ๋อตัวนี้แตกมายากพี่ยังไงนี่ ปลูกแห้งอะไรยันซับเพิ่น มันนี่เพิ่นสิมักอยู่ดินน้ำดินทรายเนี่ยเนาะพี่น้อง โอ้ เอาละซ้ำนี่ก็เอาครับพี่น้องนี่ ก็ตามนะครับพี่น้องเพราะวันบ่งาม ปลูกกินไปซื่อๆมันนี่ดีที่ครับพี่น้องปลูกแล้วบ่ได้รดน้ำบ่ได้รดน้ำเนี้ยปลูกกินไปก็แล้วเลย ก็เพิ่นติดก็หยุดเลยครับพี่น้องบ่ได้รดน้ำ เนี่ย โอ้หลายเลยครับพี่น้องพุ่น พุ่น สิได้หลายอยู่เด้อพุ่นนะ เนี่ย ส่วนมากพอวนเอิ้นมันแก้วแล้วครับพี่น้องมันแก้วภาษาอีสานบ้านเฮา ภาษากลางเอิ้นหยังมันเทศบ่พี่น้องแม่นบ่ เนี่ย นี่แต่หัวพอดีพอดีคำเดียวครับพี่น้องผม นะ ขุดออกได้ปลูกไม้ครับพี่น้องก็สิขุดดิน ขุดดินปลูกไม้ แต่หัวเอาหลอดแดดเนาะโอ้หัวบ่งาม บ่งามก็เอา ไปละ นี่พอแถวนี้ โอ้เป็นเป็นเครือตัวนี้ คุณนะ เอ้ย มาพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน นี่วัน โอ้ย พี่เป็นโพจนเทิงสิ โพอยู่ของบนพี่ขมี โอ้บ่ได้เบิ่งจักเทื่อดีแต่มันบ่แก่ถิ่มเนาะพี่น้อง มายับมาพี่บัดนี้ ยับมาอีกพี่น้องบัดนี้ พี่อู้ยังหลายเด้พุ่น เต็มเลย พี่ได้หลายปานไหนมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง นี่แตกกูนี่ป้าหัวใหญ่บ่เนาะนี่เนาะ ดินแตกป้าหญ้าอยู่แท้ สังเกตง่ายครับพี่น้องมันเลยแต่มันออกหัวจะดินมันจะแตกขึ้น ดินแตก เป็นห้อยร้าวครับพี่น้องเป็นรอยร้าว เราจะรู้ว่ามันเป็นหัวเลยครับพี่น้องผมจะจะหัวหน่อยหัวใหญ่ ก็อีกเรื่องหนึ่ง หัวมันบ่ใหญ่หรอกผมบ่งามเนี่ยเนี่ย <laughs> ฮะ ซ้ำนี่แล้วครับพี่น้อง โอ้สงสัยสิเต็มคูเด้อพี่น้องเลย เพื่อเพิ่นไม่ปลูกอีก โอ้ เอ๊ะ หลายอยู่เลยครับพี่น้องเลย กันนะ อันนี้คนเป็น กำลังสิจอเป็นหัวครับพี่น้อง กำลังสิเป็นหัว เป็นมักอยู่น้ำดินทรายเนี่ยไอ้มันอันนี้ ว่างๆหากินข้างบ้านนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอาไปนี้ <coughs> ขอโทษไปหลาย โอ้อันนี้ว่าท่านเป็น อันนี้คือจะปลูกที่หลัง เพราะว่าขยายออกมาไหมครับพี่น้องขยายออกมาอีก มันก็ไหนมีบอลที่แตกๆที่เป็นดินแตกๆคือจะมีอยู่ อันนี้คือที่ว่าท่านเป็นหรือมั้งนี่ ท่านเป็น ผู้เป็นนะตัว แต่ว่าท่านใหญ่เป็นไรพี่น้อง โอ้ยถ้าท่านใหญ่ ถ้าท่านใหญ่ดินมันจะแตกหรอกครับพี่น้องแต่หัวมันเต็มที่มันจะแตกดินมันจะแตกออก โอ้ยห่อนครับพี่น้องเลยมัน อากาศห่อนครับ พอหนาวแล้วก็ห่อนนะครับพี่น้อง เป็นบ่นี่ ครับหัวผมบ่นั่น โอ้ยหัวหน่อยๆพี่น้องเลย มันใหญ่อยู่ อันนี้ปลูกที่หลังมั้งนี่ อันนี้คือปลูกที่หลังครับพี่น้อง แม่บ้านมันก็ปลูกไว้ที่หลังนี่นี่ตรงนี้ เอาไปหนึ่ง หนึ่งต้มก็ได้ครับพี่น้องผม จิ้มน้ำตาล ทั้งนี้ที่พ่ท่านโคตรดอกครับพี่น้องเพราะว่าเบิ่งแล้วคือที่พ่ท่านเป็นหัว ทุ่มไปก่อน ที่เพิ่นดินแตกก่อนสิมาขุดเพราะว่ามันบ่มีห้อยแตกนะครับพี่น้องคือสิบ่เป็นดอก
หัวบ่ล่ะ
สิเบิ่งทั้งหมดครับพี่น้องบัดนี้ ทั้งนี้คือสิบ่ท่านเป็นเพราะว่ามันบ่ท่านดินบ่ท่านแตก
หัวบ่ทันใหญ่
พูดไปเบิ่งทั้งผล
มันหัวบ่ทันใหญ่
ใหญ่ซ้ำนี่ล่ะ
อุดไว้
เพื่อนบ่ดี มันแตกซ้ำนี่คันมัน
เต
คันดินมันแตกแล้วบ่ขุดมันสิเน่าเลยเด่นมันสิเป็นแมงเลย
แม่นเด้อ
เนี่ย เพราะว่าหัวมันซ้ำนี่เคลื่อนบ่งามดินมันบ่นั่น นี่ไปเบิ่งทั้งผลครับพี่น้องบัดนี้ผลที่ทั้งผลไป มามาลุ้นคู่นี้ครับพี่น้องบัดนี้ เป็นยังไง ที่มีบ่ดินแตกๆคือยังสิเป็นยังไงเนี่ย แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเครือเป็นบ่งาม เนี่ย ที่แต่หัวจังซี่ คันบ่ขุดออกเพิ่นก็จะแก่เพิ่นจะเป็นอิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะ
เออมันสิเป็นเสียง
เออมันสิเป็นเสียนไหมครับพี่น้องมันสิเป็นเสียนมันสิแก่แล้วสิบ่นี่แม่นใหญ่บ่ใหญ่ก็เอาออกก่อนปลูกใหม่
ปลูกใหม่
เพราะว่ามันอันนั้นคันเฮาบ่ออกมันสิกลายเป็นเสียนเป็นเน่าไปครับพี่น้องผมบ่เอิ้นอิหยังดอกจำบ่ได้แล้วล่ะ ต้องเอาปลูกใหม่ครับพี่น้องผมเพิ่นได้กำหนดกันแล้ว เป็นบ่เป็นก็ต้องเอาออกก่อน ดินแตกๆใหญ่บ่เนาะนี่เนาะ ว่าถ้าเป็นเป็นหัวเพิ่นจะดันดินแตกเลยครับพี่น้อง เป็นไง
ใส่ปีใหม่พอดี
ปีใหม่ก็แก่แล้ว
ใส่ปีใหม่พอดีเลย
โอ้ หัวยังหน่อยๆอยู่ ผู้แตกหลายนี่ครับพี่น้องจักสิใหญ่บ่ใหญ่เท่าไหร่หัวเพิ่น เนี่ย เพิ่นขุดเบิ่ง ดินแตกๆนี่แต่เก่ามันหัวใหญ่เด้หัวบ่ใหญ่ ได้หรอ ธรรมดาหัวใหญ่โอ้ยหัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย เป็นสิ มันน่ะดินแตกบ่ใหญ่เนาะเป็นแต่หัวใหญ่ เนี่ย นี่แต่หัวซ้ำนี่นึงแต่เพิ่นแก่แล้วล่ะเนี่ยเพิ่นแก่แล้ว หัวเพิ่นบ่ใหญ่มันบ่สมบูรณ์ ดินแกนแห้งบ่คือดินทราย มันไอ้มันเนี่ยจะอยู่นำดินทรายมันจังซี่นั่น เนี่ย โอ้เนี่ย แต่ว่าก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้องพุ่นน่ะ เนี่ย หัวบ่ใหญ่ โอ้ยมันก็ซ้ำนี่แหล้วครับพี่น้องมันบ่ใหญ่กว่านี้ดอก นี่เป็นใจสีชมพูเลยครับพี่น้อง หัวซ้ำนี่มันเบิดใหญ่แล้ว ไม่ใหญ่ไปกว่านี้หรอก เพราะมันบ่งาม อันนี้บ่ทันเป็น มีเด็ดยอดเพิ่นปลูกไหม เพราะอันนี้คือแตกมันยาอยู่เป็นยังนี่เป็นหัวเป็นบ่นี่ เอา โอ้ยมันดินมันแก่นมันบ่แม่นพี่น้องเป็นดินทรายมันเป็นหัวใหญ่ มันเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณก็ดินแตกอยู่ หัวมาทางนี้ หัวน้อยๆหนึ่ง เออ เลนดินครับพี่น้องบันเลนดินเลนดิน เดี๋ยวเครือเป็นออกไปก่อน เครือเป็นไปปลูกต่อ ขยายไปเรื่อยครับพี่น้องผม นะ ปลูกได้อีกได้นี่ เด็ดยอดเพิ่นไปปลูก เนี่ย ขยายออกได้หลายได้พี่น้อง เป็นบ่เนี่ย ว้าว ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวซ้ำนี่ละ หัวละคำ ครับครับครับพี่น้องเอ้ย หัวละคำ โอ้ยพวกนี้พี่น้องเอ้ย เป็นแต่ดูตนแท้ คือจังดินแตก ผู้อยู่พยะอยู่เป็นแต่มีหัวแท้ โอ้ยบุเปลี่ยน นี่พอมันเปลี่ยน ดินแกนแห้งตัวนี้ โอ้ดินแกนครับพี่น้องทุกคนบุเปลี่ยนหัว ดินแข็ง เป็นหัวเลย โอ้โห มันขนาดนี้วะทั้งนี้ อ่าเบิ่งทั้งนี้กันนะ ทั้งนี้คือแตกหลายแท้ โอ้ นะหัวใหญ่วะพี่น้องเอ้ย เออเตอ แตกอันยังอยู่เสีย เป็นหัวบ่นี่ ใช่ล่ะ ดินแตกซื่อๆ ว้าวพี่น้องเลย เนี่ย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  อันนี้ <laughs> ที่ตรงๆก็มูครับพี่น้อง ทั้งทีเราไปเครือเพิ่นงามเพิ่นก่อนหัวใหญ่ครับพี่น้องเครือเพิ่นบ่งามของหัวบ่ใหญ่ นี่บ่อนเครื่องมีหัวบ่ โอ้ยหัวน้อยๆมันเป็นอยู่ เออเถอะอันนี้แตก ข้องแต่มันก็น่ามีบ่อน โอ้ย อยู่พี่น้องเอ้ยหัวบ่ใหญ่ แตกซื่อๆตัวนี้แตกหัวบ่ใหญ่ตัวนี้ ว้าว ครับครับ เนี่ย นี่ว่าไง
ตัดอันยอดไว้ถ้าปลูก มันลงมากับกุดให้ข่อยละ หัวน้อยๆอยู่
บ่ขุดได้จังได๋ก็ต้องแปลงดินไหม
ถ้าลงหัวดิน
ต้องขุดดินไหม
ภาษาหัวก็ปลูกว่างั้นฝนตกทุกทาง
โอ้ยบ่เป็นหัวเนาะ ดินแตกมันงงมันยางขึ้นหัวละ เคลื่อนบ่งามมึงเนี่ยพี่น้องเคลื่อนน้อยๆนึงมันก็บ่สมหรอกมันก็ตามนั่นล่ะ แม่เครือเพิ่น ธรรมดาเครือตรงใหญ่เด้ครับพี่น้องเครือมันนี่ตรงเนี้ยจังซี่มันสิหัวใหญ่เปลี่ยนไปบ่ได้หรอก
แม่น
มันบ่เป็นดินทรายครับพี่น้องดินแข็ง
นี่เด้อ เฮ็ดคู่ใหม่เด้อ
เทียน
ตัดยอด
เอาจอบมาขุดใหม่ครับพี่น้อง ขุดใหม่พรวนดินใหม่ เฮ็ดใหม่ ดินแข็ง มันเลยอันนั้น บ่งาม ปลูกใหม่
ที่แรกก็ว่าสิขุดใส่ปีใหม่เลย พ่อใหญ่มาขุดก่อนเลย
ว้ายหัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
ว่าปีใหม่จังสิขุดพะนะว่า
อ่ะ ได้แค่นี้แล้วครับพี่น้องแต่ว่ากับพ่อกินนี่หรอกคุณนะ <laughs> เกือบเต็มคู่หน่อยครับพี่น้องผม เดี๋ยวก็สิ ขุดคู่ไม้บ่ะนี่ขุดเฮ็ดอัน ยกร่องไม้ปลูกไม้ครับพี่น้องผม เอายอดเก่าเพิ่นนี่ล่ะปลูกลงไม้ หดน้ำเพราะเพิ่นติดแล้วก็ใส่ได้ครับพี่น้องมันน่ะนี่มันบ่ได้หดน้ำอิหยังดอกเฮาตอนปลูกไม้ก็หดน้ำแน่นิดหน่อยเพราะเพิ่นติดแล้วก็พอ มันดีอย่างหนึงบ่ได้หดน้ำครับพี่น้องมันน่ะนี่ ปลูกแล้วแต่เพิ่นติดก็เศร้าหดน้ำเลย ก็ถือว่าจบครับพี่น้องถ้าเป็นเครือจังซี่มันจะหัวใหญ่ครับพี่น้องนี่ถ้าเครือแบบนี้ นี่ นี่ถ้าเครือแบบนี้
แต่ละมีหัวบ่
นี่คือเป็นสมบูรณ์นี่นี่ก็สิได้หัวใหญ่กว่าหมู่ประมาณนี้ครับพี่น้องผม ธรรมดาเพิ่นสิลงตามนี่นะครับพี่น้องเพิ่นงามอีหลีเพิ่นสิลงตามนี่ ตามเครือมันจะเป็นหัวไปเบิดเลย อันนี้มันบ่ได้ครับพี่น้องมันได้อยู่แค่นี้เองมันก็เลยบ่ได้หลาย ถ้าสมบูรณ์จริงๆมันจะไปเรื่อยไปเรื่อยไปมันก็จะลง ลงหัวตามนี่ตามเครือเพิ่นนี่ครับพี่น้องตามจังซี่
บ่ได้มันขี้ดินแกง
ฮะ เอาซ้ำนี่แหล้วครับพี่น้องกินบ่เบิด เนี่ย บ้านก็สิเฮ็ด ขุดเฮ็ดใหม่ครับพี่น้องแต่งดินใหม่เฮ็ดใหม่ปลูกใหม่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปซ้ำนี่นะครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้เป็นกำลังใจตลอดมา พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสู่ขู่ทุกคนครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำด้วยด้วยใจเจ็บใจจนครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีทุกคนครับผม